ไอเสมครับ คอยอยากได้4ประตู งบบ่เกิน400,000
บ่เกิน400,000
เอาแบบแต่งเต็ม
แต่งเต็ม
ของแต่งเกินราคารถคอยสิเอาไปลงสนามไอเสมจัดให้คอยจักขั้นได้บ่ครับ
ขอ4ประตูแต่งเต็ม
แต่งเต็ม
All New D-Max
ครับ
นะงบไม่เกิน 400,000 ของแต่งเกินราคารถ
ถูกต้อง ถูกใจ
อู้ มันพอป่ะล่ะ
พอแล้วพอเงินขออยู่
พออยู่มันบอก
พออยู่
อู้ แต่งเกินราคารถ
ครับ
เจ้าคือผู้ขอคอยเขาคอยไปซื้อรถ
ได้ยุติ
เอาไปซื้อรถ
ถ้าสิขอซื้อๆข่อยก็เกรงใจ
เมียนบอกย่านไอ้ขาดทุนบ่บอก
เมนข่อยจ้านเจ้าขาดทุน
เอาของแต่งเกินราคารถด้วย
เกินราคารถ
จะเอาไปให้ยังเอาไปเอาลงสนามหรือจะเอาไปถอดอะไรขาย
ถูกต้องถูกต้องข่อยเสียไปลงสนาม
อ๋อไปลงสนาม
ถ้าแพ้ข่อยก็สิถอดอะไรขาย
โอ้ก็คือบุมีขาดทุนเลย
บ่มีขาดทุนแท้
โอ้ อันนี้ขอมันวะ
ขอ
เอาเลยท่านให้คันหนึ่งก็แล้วกันมีคันหนึ่งเดี๋ยวจัดให้ นะนี่ นะรถคันนี้ จอดตั้งแต่ปีที่แล้ว เดี๋ยวจะขายขาดทุนให้อีกคันโอเคป่ะ
โอเคอยู่
แต่ว่าจะขออะไรด้วยขอร้องจะขอหลายคนหลาย เป็นยังถามเลย
เป็นอย่าง
ไอ้ปิดแล้วอีปิดสำนักแล้ว <laughs> มันขาดทุนหลาย ขอแต่ละคนโมมันหน่อยๆเด้อเนี่ยเอาให้คนเดียวเด้อ
เออ ครับ
ให้คนเดียว นะ ตัวนี้ทะเบียนตรงนะ ทะเบียนตรงนะ ราคาทุน 560,000 รวมค่าใช้จ่าย 73,000 รวมคันนี้ 650,000 นะรวมก่อนจะปรุงจะปล่อยถ่ายน้ำมันเครื่องรวมค่าใช้จ่ายคันนี้ 700,000 รถคันนี้
700,000
700,000 จอดขายตั้งแต่ปีที่แล้วยังขายไม่ได้ตอนกระแสรถซิ่งที่ว่า นิยมอ่ะ นะทุกลูกค้าจัดไฟแนนซ์ก็ปรับดาวมาทีละแสนปรับดาวมาทีละ200,000เอาตั้งสั้นตั้งซีซะ
ครับ
จะขายขาดทุนในคันหนึ่งเอาบ่
เอาแล้ว
งบไม่เกิน 400,000 เอาคันนี้ไปเลยจบสด นะจบสดไปเลยเหลือ 399,000 บาทดู พอบอ
ว้าว
อะไรอ่ะคุ้มบอคุ้มเจ้าบอ
คุ้มแล้ว200,000 กว่าบาทที่นี่
อะไรเจ้าว่าจะไปเอา อะไรเอาก็เอาอะไรเกินราคารถ
แมน
เอาไปลงสนามไป
เดี๋ยวคอยเสียเอาแบตเตอรี่กับกล้องนี่ไปไว้ข้างหลัง
เอาไปลงสนามขับมันแข้งแพ้เขาก็ถอดอะไรขายซะ
แมนถูกต้อง
<laughs> เจ้านี่บุมีขาดทุนเลยเนาะ
บอขาดทุน
โอ้ผู้ขาดทุนเป็นไผ
เจ้าแล้ว
ไอ้เสม
แมนครับ
รับจบอีกแล้ว
แมนครับ
โอ้โห
ได้ปะล่ะ
เอา399 All New เครื่อง 3,000 ยีราฟแคะพร้อมลงสนามของแต่งเกินราคารถล้อ T37 เลเซอร์แดง นะกระจกซับสแควร์นะ เบาะแต่งกล่องจอ Android ปุ่ม push start สะเดิดอ่ะ โอ้ พี่น้องขาดคันเนี่ยขายขาดทุนเกือบ 300,000 ดูตอนซื้อมา 650,000 ค่าใช้จ่าย 73,000 74,000 รวม 600,000 650,000 ไปปลายเกือบ 700,000 แล้วคันนี้เมื่อปีที่แล้วอ่ะ
โอ้
วันนี้ขายขาดทุนเกือบ 300,000 เอาดิ เอาดิเหลือ 399 โอ้รถแต่งซิ่งจัดไฟแนนซ์ได้ไหมพี่จัดได้แต่ว่าต้องดาวเยอะ แต่วันนี้รถโอนได้ปกตินะรถไม่ได้วอลซีนะโอนเล่มได้ถูกต้องตามกฎหมาย โอนเล่มได้ถูกต้องตามกฎหมายมาดู399คุ้มไหมกับของแต่งแบบนี้
คุ้ม
โอ้โห บางคนเบิ่งคลิปนี้บอกว่าโอ้ย ขี้เดียด ให้ซื้อๆก็บ่เอา ชิวหลายพวกรถแต่งรถซิ่งหนวกหูรำคาญ บ่มักแห้ง พี่น้องเอ๋ย ผู้มักรถซิ่งก็มีผู้บ่มักก็มีแม่นบ่
แมนครับไอ้
คนเฮามักบ่คือกัน
แมนครับไอ้
ไอ้ผู้บ่มักนั่นให้ซื้อๆก็บ่เอา
ถูกต้อง
ไอ้ผู้มักนั่น อยากได้แล้วอยากได้อีกอ่อนนุงอ่อนว่อนไปหาเงินมาซื้อแม่นบ่
แมนครับไอ้
เพราะฉะนั้นอย่าไปว่าคนที่ว่าบ่มักคือเฮาเลย เฮายืนกันคนละมองมักกันคนละแบบ คนเฮามักบ่คือกันทางของไผทางของมันแม่นบ่
แมนครับไอ้
เพราะฉะนั้นก็อย่าว่ากันเบิ่งคลิปนี้ผู้ใดบ่มากันล้อเบิ่งคันอื่นเท่านั้นเองครับอย่าไปด่าหรืออย่าไปบูลลี่กันเลย นะบางคนก็มาเม่น300,000นะซ่อมอีกเท่าไหร่แต่ละคนมาบูลลี่ ก็บ่เป็นอย่างครับแล้วแต่ความคิดของแต่ละคนแล้วแต่ความคิดของแต่ละคนนั้นบ่คือกันเนาะ ไอ้เสียมเห็นคอมเมนต์ที่บ่ค่อยเข้าหูหรือเข้าตามันไหนก็ปล่อยครับเพราะว่าอย่างครับไอ้บ่อยากทะเลาะกับเขาเพราะว่าต่างคนก็ต่างมีความคิด บ่คือกันมันบ่ผิดดอกที่คนเฮาคิดบ่คือกันแม่นบ่
ถูกต้อง
มันเป็นสิทธิเสรีภาพแต่ละคนแม่นบ่
ถูกต้อง
ก็บ่ได้ว่ากันครับ พี่น้องครับพิจารณาเอา นะ แต่งเต็มเสด็จได้เนี่ยเสด็จเสดว โอ้โหดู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  ดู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  จอ Android สวิตช์ล็อกเบิร์นด้วย ตอนนี้เปิดฝาโปรงอยู่จะเหยียบต้องจับฝาโปรงไว้ เพราะอะไร
เพราะอะไรครับ
ถ้าไม่จับฝาโปรงฝาโปรงบินไปโน่นเลย บินไปโน่นเลย
แรงจัด มันแรงจัด
มันแรงจัด <laughs> ฝาโปรงบินเลย
เอาโชว์เนี่ยโชว์เนี่ย
<laughs> โอ้ยแตะนิดเดียว หัวใจอีป้าข้างบ้านจะวาย <laughs> คือเอาคนนี้ไปหัวใจวายแน่นอน
อาจเกิดโศกนาฏกรรมขึ้น
<laughs> โอ้โหดูดิ คุ้มไหม
คุ้มคุ้มพี่
สุดไหม
สุดจัด
คนที่เล่นรถซิ่งรถแต่งสวิตช์ล็อกเบิร์นซูมเข้าไป ใครที่รถเล็กซิ่งรถแต่ง ก็บอกว่าคุ้มสุดยอด แจ๋ว ผู้ใดบ่มักรถซิ่งรถแต่งกันโอ้ยไอ้ขี้เดียดไรไอ้แห้ง ไอ้ขี้เดียดไรคอย ให้ได้ซื้อก็เอาดอกบุ้ยปัญญาสมมันก็แม่นของ ถือของทุกคนครับบุ้ยผู้ใดผิดดอกถือทุกคน นะอ้าววันนี้ยอมขายขาดทุนเกือบ 300,000 เหลือขายเพียงแค่ 399,000 บาท ไอ้เสมรถซิ่งจัดให้พิมพ์คำว่าโคตรสุด โคตรสุด โคตรสุด ไอ้เสมของแท้ ไอ้เสมคนจริง ไอ้เสมจัดให้ ไอ้เสมขายขาดทุนอีกแล้วอ้าวฝากไลค์ฝากแชร์แจ๋ว